เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสองนาฬิกาสิบสองนาทีสาธารณสุขแถลงเชียงรายพบติดโควิดอีกหกรายรวมแก๊งท่าขี้เหล็กป่วยแล้วสามสิบแปดรายคุมเข้มด่าน สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีนายกรัฐมนตรีแหลงใต้เอาใจคนเมืองคอนดีใจจังฮู้มาจังหวัดนครศรีธรรมราชเสียใจมีผู้เสียชีวิตสิบเก้ารายยืนยันจะดูแลให้มากที่สุดยันมีงบประมาณช่วยน้ำท่วมขอประชาชนเข้าใจพาสสมาด้วยไม่ใช่หาเสียง สิบสองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีสุริยะแจงกระทู้วุฒิสภายืนยันรัฐบาลมีมาตรการควบคุมตรวจสอบวัตถุอันตรายสารเคมีขยะพิษหรือของเสียอันตรายอย่างครอบคลุม สิบสองนาฬิกาสี่สิบสามนาทีโฆษกกระทรวงการต่างประเทศธานีแสงรัตน์แจงกรณีวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ยืนยันประสานงานใกล้ชิดยึดตามหลักนิติธรรมสิทธิมนุษยชนตามพันธกรณีและกฎหมายระหว่างประเทศล่าสุด สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาทีขอนแก่นหนาวแล้วอุณหภูมิแต่ระดับ สิบสี่ องศาผู้ว่าเตือนดื่มแก้หนาวระวังช็อกตายสั่งเข้มทุกพื้นที่ระวังฟืนไฟจากสภาพอากาศ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup